ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหม ครับ ของพี่ ได้ไหม ต้องมองใครดีใช่ไหมดอกไม้ริมทาง อุ้ยได้อยู่นะของพี่ได้อยู่นะ เออได้อยู่นะพี่อิงของผมได้อยู่นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันเป็นดอกกุหลาบ
คนสวนบนไลฟ์สด
ใกล้ๆตัว
เราไม่ได้ถือดอกไม้คนละดอก
ไกลไกลไกลมากๆเลย
เสร็จแล้ว
ฝากซื้อหน่อยครับ
ป้ายที่ถ่ายเนี่ย
ป้ายอะไรคะ
ป้ายที่ถ่าย ผมจะถ่ายได้
ได้อยู่พี่บุ๊ค
นี่ค่ะ พับดอกกุหลาบใบเตยนะจ๊ะ ดูดอกกุหลาบให้คุณโสพลดูหน่อยสิจ๊ะ
สวยงามโอ้ย
ไม่เอาแล้ว
อาจารย์แจกให้คนละหนึ่งดอกนะจ๊ะ
เรื่องของพี่บุ๊คเริ่มต้นดีนะ
โอ้ยของตัวเองไม่ตัวเองไม่สวยก็ทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป
ได้จ้ะได้จ้ะ
อันนี้ฐาน พับดอกกุหลาบใบเตยนะครับ
สวัสดีครับ
ของใครไม่สวยของตัวเองก็ของเราก็เอาไปทิ้งได้นะครับ แล้วก็เขาจะให้เรามาใหม่อีกดอกนะ
เฮ้ยของพี่บุ๊คได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่นะ อุ้ยสวยสวย
ทางนู้นได้ยังจ๊ะได้คนละหนึ่งดอกนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เลยครับ
พับก่อนพับก่อนแล้วเดี๋ยวได้คนละหนึ่งดอกนะจ๊ะ
ได้ครับ พี่บุ๊คมันบานแล้วอ่ะเมื่อกี้มันยังไม่บานเลยของพี่มันบานแล้วไป ได้อยู่
เราไปตลาดซื้อใบเตยมา
ตอนนี้ยากเลย
ถูกไหม ทำไมงั้นหลุด
พี่โชว์เลยครับโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยจ้า
อันนี้ค่ะ
นี่ฝีมือของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ
เดี๋ยวโอเคใครสนใจก็มาที่ มาแหลมขอโชว์หน่อยครับโอ้โหกินไม่ขาดเลย กินกันไม่ขาดเลยครับ โอ้โห